รีวิวชาบูบอมบุฟเฟ่สองร้อยสิบเก้าบาทบวกค่ะ แถวศาลายาค่ะทุกคน ในเวลา หนึ่งชั่วโมงครึ่งหรือ เก้าสิบ นาทีนั่นเองค่ะ เปิด สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงคืนค่ะ นี่นะคะเราก็ขับรถกันมานะคะ แล้วก็มาจอด ก็จะมีที่จอดนะคะ ให้ด้านข้างนี่ค่ะ มาถึงก็มันจะมีคิวรอคิวให้แต่เราจองเรียบร้อยแล้วเราก็เลยมีที่นั่งค่ะมา ก็ได้ที่นั่งนะคะ ก็คือสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็สามารถสั่งอาหารได้เลย มีน้ำให้เลือกสองน้ำนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอะไร มีน้ำดำด้วย แล้วก็มีหม่าล่าด้วยค่ะทุกคนอาหารก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน
รายการอาหาร
มีทั้งเนื้อหมูเบคอน มีเนื้อมีกุ้ง
มี
มีปลาหมึกมีหลายอย่าง
โอ
ก็คือเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ กดสั่งได้ไม่อั้นเลย มีเมนูหลากหลายมากๆเลยค่ะทุกคน น้ำก็ refill สามารถกดเติมได้เลยตามนี้นะคะ น้ำที่มีชามะนาวชาเขียว โอ้เยอะแยะ โอ้ยมีน้ำแบบน้ำปั่นอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะทุกคน